ซื้อทองยังไงไม่ให้ถูกหลอกนะคะ เรื่องแรกเลยค่ะ เราต้องซื้อจากร้านค้าทอง และต้องเป็นร้านค้าทองที่ได้มาตรฐานนะคะ เพราะว่าร้านทองที่ดีเนี่ยก็จะได้รับการการันตีด้วยใบรับรองคุณภาพหรือว่าใบเซอร์ค่ะ จากทางสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ หรือที่เราเรียกกันว่า จี ไอ ที ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็อาจได้รับใบรับรองที่ออกโดยองค์กรอื่น รวมถึงการซื้อทองจากร้านที่เข้าร่วมโครงการซื้อด้วยความมั่นใจค่ะ Buy with Confidence หรือว่า บี ดับเบิลยู ซี นะคะ ที่ทาง จี ไอ ที ออกให้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ราคาทองคำค่ะ ก็ยังต้องอ้างอิงของสมาคมค้าทองคำ ซึ่งเป็นผู้กำหนดและประกาศราคาทองคำของประเทศไทยค่ะ โดยได้รับการยอมรับเป็นราคาอ้างอิงกลางของประเทศ ทั้งจากหน่วยงานและภาครัฐและเอกชนค่ะ ร้านทองที่ดีนะคะ ก็ต้องเชื่อถือได้ มีหน้าร้านที่ชัดเจน และหากเปิดกิจการมานานก็ยิ่งดีนะคะ ในเรื่องของน้ำหนักทองค่ะ ซื้อทองทั้งทีก็ต้องได้ตรงตามมาตรฐานนะคะ ซึ่งร้านค้าทองก็จะมีเครื่องชั่งทองค่ะ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าทองที่ได้รับจะมีน้ำหนักไม่น้อยกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ซื้อทองแล้วต้องหมั่นเช็คราคาค่ะ ที่อ้างอิงกับของทางสมาคมด้วยนะคะ อย่าหลงเชื่อเพราะของถูก เนื่องจากมิจฉาชีพมักจะขายต่ำกว่าราคาตลาดนั่นเองค่ะ ระวังการขอแลกทองด้วยนะคะ เพราะคนไม่ดีเนี่ยมักจะนำทองปลอมมาเปลี่ยนกับทองจริง ด้วยกลอุบายต่างๆค่ะ ทางที่ดีนะคะ จูงมือกันมาร้านทองเพื่อความสบายใจและทองจริงของคุณลูกค้าจะได้ไม่ไปไหนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ มีร้านขายทองออนไลน์กันมากมายค่ะ ดังนั้นเมื่อเราเห็นชื่อร้านนะคะ อันดับแรกควรนำมาค้นหาก่อนค่ะ ว่ามีตัวตนจริงหรือไม่ เปิดมานานแล้วหรือยัง อย่างน้อยๆนะคะ ก็ควรจะเปิดกิจการไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องดูด้วยว่าช่องทางที่เรากำลังจะซื้อสินค้าเนี่ย ใช่ช่องทาง Official ของทางร้านหรือเปล่า ตรวจสอบดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ทันสังเกต เหตุเกิดจากตัวอักษรนั่นเองค่ะ และเมื่อชำระค่าสินค้าแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเก็บหลักฐานการโอนให้ครบทุกครั้งด้วยนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดี ห้างทองสุวรรณพัฒนา